มีหญิงสาวที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นคนหนึ่งครับ เธอชื่อว่ากลอเรีย เธอไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่เลี้ยงดูและให้ความรักอย่างอบอุ่น ทำให้เธอมีปัญหากับการเติบโตมา เมื่อครั้งยังเด็กครับ เธอต้องย้ายบ้านหลังแล้วหลังเล่า ย้ายโรงเรียนแล้วโรงเรียนเล่า ปัญหาในวัยเด็กส่งผลให้เธอมีปัญหาด้านสุขภาพ อารมณ์ และการเข้าสังคม และแล้ววันหนึ่ง กลอเรียก็ต้องกลายเป็นแม่ แล้วสาววัยรุ่นอย่างเธอที่มีปัญหาทางใจนั้น จะทำหน้าที่แม่ได้อย่างไร เธอจะเลี้ยงดูลูกของเธอได้หรือไม่ ในตอนนี้ครับ เราจะได้ฟังเรื่องราวพลังของความรัก ซึ่งคนที่ไม่เคยได้รับความรักมาก่อน หากได้รับความรักแล้ว เขาคนนั้นก็สามารถที่จะกลับมารัก และมอบความรักให้ผู้อื่นได้ เรื่องราวในตอนนี้ครับ มาจากส่วนหนึ่งในหนังสือที่ชื่อว่า What Happened to You แค่เข้าใจก็ไม่เจ็บแล้ว จากสำนักพิมพ์ อมรินทร์ How to ซึ่งมีอยู่ตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับ เป็นตอนที่ผมประทับใจและอยากนำมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกัน เรื่องราวนี้มีอยู่ในบทที่ชื่อว่า วิธีที่เราถูกรัก ซึ่งดร.เพอร์รี่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขาได้เล่าถึงกอเรีย หญิงสาววัยรุ่นที่ประสบกับบาดแผลทางใจมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอมีปัญหาในการเติบโตขึ้นมาในระบบคุ้มครองเด็ก เธอมีปัญหากับการเข้าสังคม ปัญหาด้านสุขภาพ และการควบคุมอารมณ์ ตอนเป็นเด็กไม่เคยมีใครเข้าใจกลอเรียเลยว่า การที่เธอโดนครอบครัวของเธอทำร้าย เลี้ยงดูแบบทิ้งๆขว้างๆ จะส่งผลให้เธอนั้นมีปัญหาทางจิตใจได้ นักบำบัดเอ่ยผู้ดูแลของเธอ นักสังคมสงเคราะห์ในสมัยนั้น รวมถึงคุณครูทั้งหลายของเธอในโรงเรียน ยังไม่ค่อยตระหนักถึงเรื่องบาดแผลทางใจ กอเรียจึงโดนตราหน้าว่าเป็นคนที่มีจิตใจไม่ปกติ ไม่มีใครที่จะมานั่งพูดคุยกับเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่มีใครที่จะมาเรียนรู้ว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ได้ ไม่มีใครเคยมอบความรักอย่างอบอุ่นให้กับเธอ ไม่มีใครจะเข้าใจเลยว่า สิ่งที่เธอผ่านอะไรต่อมิอะไรมา มันจะส่งผลกระทบให้เธอไปทั้งชีวิต พออายุ 18 ปีครับ กอเรียก็มีอายุเกินเกณฑ์ของระบบคุ้มครองเด็ก เมื่อไม่มีใครที่จะเข้าใจเธอได้ เธอจึงหันไปใช้ยาเสพติดหลายชนิด เพื่อเยียวยาตัวเองจากความเจ็บปวด พอถึงวันเกิดปีที่ 19 กอเรียก็ตั้งท้อง เธอท้องแก่ 8 เดือน และกลายเป็นคนไร้บ้าน และเมื่ออายุ 20 ปี เธอก็มีลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อว่าทิวลี่ โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากสังคม ไม่มีครอบครัว ไม่มีงานทำ จนในที่สุดครับ ระบบคุ้มครองเด็กก็ต้องนำตัวทิวลี่ ลูกของเธอออกมา ทิวลี่ ลูกสาวตัวน้อย ถูกส่งไปอยู่กับครอบครัวอุปการะ ที่มีคุณป้าคนหนึ่งครับ ที่เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีเมตตา และรู้จักที่จะรัก ตลอด2 ปีต่อมาคุณป้าคนนี้คอยช่วยเหลือดูแลทั้งกอเรียและทิวลี่ เธอเอาใจใส่ทั้งสองโดยเฉพาะกับหนูน้อยทิวลี่ ที่คุณป้านั้นทำให้เธอได้อยู่ในบ้านที่ปลอดภัย มั่นคง และเต็มไปด้วยความรัก คุณป้ายังเชิญให้กอเรียมาเยี่ยมและร่วมใช้ชีวิตกับทิวลี่ได้ ตราบใดที่เธอไม่ได้ใช้ยาเสพติด คุณป้าผู้ใจดีคนนี้ใช้ความรักเป็นตัวนำ ใช้ความรักเอาใจใส่แม่ลูกคู่นี้ และคุณป้าก็ยังรู้ว่า กอเรียก็ต้องการความรัก ความปลอดภัย และความมั่นคง พอๆกับลูกสาวตัวน้อยของเธอ คุณป้าตระหนักว่า กอเรียก็เหมือนเป็นเด็กน้อยที่ขาดความรัก ที่อาศัยอยู่ในร่างกายของหญิงสาวคนหนึ่ง โดยในตอนแรกครับ กอเรียก็ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมมากนัก แต่พอผ่านไปประมาณ 9 เดือน เธอก็หันมาตั้งใจที่จะเลิกใช้ยาเสพติด เลิกเหล้า และเข้าทำการรักษาตรวจอาการที่เกี่ยวข้องกับบาดแผลทางใจ กอเรียผ่านกระบวนการบำบัด และเริ่มมีจิตใจที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตลอดเวลาคุณป้าผู้อุปการะคนนี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้กอเรียได้กลับคืนสู่ความเป็นแม่ คุณป้าเข้าร่วมโปรแกรมบำบัดกับนักสังคมสงเคราะห์ ช่วยกันวางแผนถึงขั้นตอนต่างๆ ที่ทำให้กอเรียและทิวลี่กลับมาเป็นครอบครัวได้ คุณป้าท่านนี้บอกกับผู้เขียนหนังสือ What Happened to You ว่า ถ้าเราอยากให้เธอเป็นแม่ที่แสดงความรักกับลูกได้ดีกว่านี้ พวกเราก็ต้องรักเธอให้มากกว่านี้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่คุณป้าคนนี้ทำเสมอมาครับ ตั้งแต่วันแรกที่เธอรับอุปการะสองแม่ลูก เธอก็ใช้ความรัก ความเมตตาเป็นตัวนำ ความรักที่ออกมาจากใจ ความรักที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ความรักอันบริสุทธิ์ที่มอบให้กับสองแม่ลูกคู่นี้ ความรักที่กอเรียโหยหามาตั้งแต่เด็ก ความรักที่เธอไม่เคยได้รับจากใครคนไหน มาทั้งชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปครับ กระบวนการกลับคืนสู่ครอบครัวของกอเรียและหนูน้อยทิวลี่ก็ยิ่งมีความก้าวหน้ามากขึ้น คุณป้าผู้เป็นดั่งแม่พระคนนี้ก็ยังคงคอยช่วยเหลือและดูแลสองแม่ลูกนี้ต่อไป เธอได้แสดงให้กลอเรียและทิวลี่เห็นถึงความรัก และแสดงวิธีที่จะรัก กลอเรียพัฒนาขึ้นจากเด็กสาวผู้ติดยา มีปัญหาด้านอารมณ์ เป็นคนไร้บ้าน ได้เรียนจบมัธยมปลาย และเรียนต่อที่วิทยาลัยการพยาบาลในชุมชน เธอมีพัฒนาที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดได้ ก็เพราะกำลังใจและความรักที่เธอได้รับในทุกๆวัน คุณฟังครับ วิธีที่เราถูกรัก วิธีที่เราถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเด็กนั้น มีความสำคัญในแบบที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ การเลี้ยงดูในวัยเด็กจะมีผลต่อพฤติกรรมในวัยที่เติบใหญ่ของเรา แต่หากเราเคยมีบาดแผลทางใจในวัยเด็ก ในรูปแบบไหนก็ตาม เราก็ยังสามารถเยียวยาบาดแผลนั้น และฟื้นฟูตัวเองได้ ด้วยความสัมพันธ์ที่ดี เช่น ความรัก ดร.เพอร์รี่ผู้เขียนบอกว่า คนเราจะเยียวยาได้ดีที่สุดเมื่ออยู่กับกลุ่มคน หากได้รับความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจกัน ผู้ที่มีบาดแผลทางใจที่อ่อนไหวต่อความเครียดได้ง่าย ก็จะสามารถกลับมามีสภาพจิตใจที่ปกติได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะสมองของคนเราครับ มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่น่าทึ่ง มันสามารถเปลี่ยนแปลงและปรับตัวต่อโลกของเราแต่ละคน สมองจะเปลี่ยนไปตามสภาพที่เราเจอ หรือตามการใช้งานของเรา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นของสมอง หากเราทำสิ่งใดหรือได้รับสิ่งใดซ้ำๆ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการฝึกฝนกีฬาศิลปะ และวิชาความรู้ความสามารถต่างๆ สามารถนำไปสู่การพัฒนาได้ และการที่เราจมอยู่กับความเครียดความทุกข์ทางใจบ่อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา ก็นำไปสู่ผลเสียต่อสมองได้เช่นกัน หลักการสำคัญของความยืดหยุ่นของสมอง คือความเฉพาะเจาะจงครับ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งส่วนใดของสมอง ส่วนที่เฉพาะเจาะจงนั้นต้องถูกกระตุ้นให้ทำงาน ซึ่งรวมถึงความสามารถที่จะรัก เหมือนกับเรื่องราวของกอเรียที่เธอมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น ก็เพราะเธอได้รับความรักอย่างแท้จริง ความรักที่เธอได้รับนั้นมีความมั่นคงและสม่ำเสมอ ซึ่งลองคิดดูครับว่าหากเธอไม่ได้รับความรักที่ดีแบบนั้น โครงข่ายประสาทในสมองที่ทำให้เธอมีความรักก็จะไม่พัฒนาขึ้น ความสามารถที่จะฟื้นฟูตัวกลับมาก็อาจจะหมดลงไปอย่างรวดเร็ว หากบาดแผลทางใจของกอเรียสามารถพัฒนาได้ คนเราก็สามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้เช่นกัน รอยแผลเป็นในใจของกอเรียก็ยังคงไม่ลบเลือนหายไปไหน มันจะอยู่กับเธอไปทั้งชีวิต แต่ด้วยพลังของความรักครับทำให้เธอนั้นสามารถก้าวผ่านมันมาได้ และทำให้เธอนั้นเรียนรู้ที่จะอยู่ให้เหนือมันได้ ในเรื่องนี้แสดงให้เราเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้นได้ และเราสามารถใช้ความรักของเราทำให้คนที่เรารักเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้เช่นกัน คนที่ไม่เคยมีความรักมาก่อน หากได้รับความรักที่ดีอย่างสม่ำเสมอและมั่นคงแล้ว พวกเขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ และเมื่อได้รับความรัก พวกเขาก็จะสามารถเรียนรู้ที่จะรักได้เช่นกัน ดังคำที่ว่ากันว่า พลังของความรักนั้น ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด นับว่าเป็นความโชคดีของกอเรียและทิลลี่ตัวน้อยนะครับ ที่ในท้ายที่สุดพวกเธอก็ได้เจอกับรักแท้ การแสดงความรักต่อใครสักคนที่อยู่เคียงข้างเรานั้นสำคัญมากๆ หากเรามีความรักที่ดีก็จงรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะครับ หรือเราอาจจะกำลังลังเลที่จะใส่ใจความรักนั้น ก็หันกลับไปดูแลเขาด้วยนะครับ เพราะความรักจะช่วยเสริมกำลังใจของเราเมื่อยามทุกข์ยาก ความรักจะช่วยประคับประคองกันเวลาที่เจอกับมรสุมของชีวิต ความรักจะช่วยให้ใครคนหนึ่งมีสติและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้ ความรักจะเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ และความรักนั้นคือสิ่งที่จะอยู่กับตัวเราไปทั้งชีวิตในตอนนี้หากคุณฟังได้เข้ามาฟังกันถึงตรงนี้ ก็ขออวยพรให้คุณนั้นได้เจอกับรักที่ดี พบเจอกับสิ่งที่ล้ำค่าที่ไม่อาจจะหาซื้อได้ และเมื่อคุณได้รับความรักที่ดีจากใครสักคนหนึ่ง ก็จงส่งต่อความรักที่ดีนั้นออกไปให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน และขอบคุณความรักกำลังใจดีๆจากทุกๆคนนะครับ ที่มอบให้กับ The BookTeller แล้วพบกันใหม่กับ The BookTeller Story บันทึกบันดาลใจได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ